กินเถอะกินเถอะขอถ่ายนิดเดียวหรอก <laughs> ทำไมอะถ่ายไม่ได้เหรอ <laughs> ถ่ายไม่ได้เหรอก็ถ่ายนิดเดียวเอง <laughs> ไปกินไปกินกินต่อกินต่อกินต่อแม่เราเล่นแม่เราเล่นอ่ะกินต่อ ไปกิน ไปกินต่อไปกินต่อไป <laughs> ถ่ายรูปไม่ได้เลยเหรอฮะกลัวแม่รักถ่ายรูปเหรอลูก จะพาไปตัดไข่อยู่ ได้ไม่ต้องไป หาผลิต ลูก เออกินเถอะกินเถอะไม่กวนละกวนละ ลายสลิดอ้วนตุบเลย กินลูกกินกินกินเยอะๆลูกกินเยอะๆไม่ต้องเล่นยังไม่ต้องเล่นกินก่อนกินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น เออกินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นเร็วๆเดี๋ยวมดขึ้นเร็ว <laughs> อร่อยอร่อยค่ะกินเลยกิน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 เถอะลูกกิน กินเยอะๆลูกกินเยอะๆเออกินเยอะๆลูก